บุฟเฟ่ย่างงามวงวานอิ่มไม่อั้นครบเครื่องทั้งเนื้อหมูทะเลจะ feel หมูกระทะก็ดี หรือว่ากินแบบปิ้งย่างเกาหลีก็ได้ และที่เด็ดเขาเนี่ยมีเมนูแปลกๆ ไม่ค่อยเจอในร้านปิ้งย่างด้วยนะ ชื่อร้านกูกินจุนะคะ จะอยู่ชั้น 2 พันทิพย์งามวงวาน มีใครเพิ่งรู้เหมือนเราบ้างว่าช่วงเย็นๆเนี่ยลานจอดบนห้างโล่งมากที่จอดเพียบใครขับมาทานช่วงเย็นๆจอดในห้างได้เลยไม่ต้องไปฝั่งตรงข้ามแล้วที่ร้านเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์369 บาทเน็ตรวมน้ำรวมของหวานกินเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าจะอิ่มในเวลา 2 ชั่วโมง 15 นาทีสำหรับสายเนื้อนะมีให้เลือกทานมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ribeye สันคอเสือร้องไห้ หรือว่าใครทานหมูเนี่ยที่นี่เขาใช้ของเบทาโกนะจ๊ะจะสันคอ 3 ชั้นสันนอกมีหมดและที่ถูกใจแอมกับขนุนสุดๆเลยก็คือหมูคลุกฝุ่น ไม่ค่อยเจอในร้านปิ้งย่าง แต่ว่าเขาหมักมาได้นุ่มเข้าเนื้อสุดๆ อร่อยมากๆ ยกนิ้วเลย และใครรออาหารทะเลอยู่จะกุ้งหอยแมลงภู่ไข่หมึกท้องแซลมอนย้ำอีกทีว่าทานได้ไม่อั้นนะทั้งหมดเนี่ยซึ่งใน 369 เนี่ยรวมไปถึงพวกของทอดซาลาเปาเครื่องเคียงปิ้งย่างต่างๆ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบไว้ให้แล้ว น้ำจิ้มมีให้เลือกทานหลากหลายนะ ไม่ว่าจะน้ำจิ้มแจ่วสุกี้ซีฟู้ดพอนสึส่วนใครที่เป็นสายเนื้อแบบเข้าเส้นที่นี่เขามีเกลือพริกไทยให้ด้วยสุดจะว้าวอ่ะทุกคน มานั่งปิ้งย่างบรรยากาศริมกระจกเห็นรถวิ่งไปมามันก็เพลินดีเหมือนกันนะ อิ่มแล้วอย่าเพิ่งกลับแวะไปสอยของหวานอย่างไอศครีม เครื่องเนี่ยเติมได้เองไม่อั้นรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วไม่บวกเพิ่มร้านเขาเปิดทุกวันนะตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มแวะมาอิ่มท้องอิ่มพุงกันได้เลยที่ร้านกูกินจุ